สวัสดีทุกคนด้วยนะคะกับช่องฝ้าย Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นฟรีสไตล์นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ฝ้ายไม่ได้ stream ในดีโมนะคะทุกคน เพราะวันนี้ตั้งมาแบบว่าลงคลิป YouTube หน่อย อ่าฮะทุกคนฮะ
โอ้แม่คนฟ้าลงฟ้า
ก็แต่งตัวใกล้เหมือนเดิมแล้ว เพราะรหัสแล้วมันใส่ฟรีอ่ะนั้นนั้น
เจ้าลงมาตั้งแต่สวรรค์สันใด เหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้ เขาจึงได้ส่งเจ้าลงมา
มา
เป็นบุญตาที่อายได้พบได้พอ
ได้เจอ โอ้ร้อง
เป็นบุญหลายคันอายได้เจ้ามาเป็นแฟ
อันนี้แล้วก็เนาะ
นสิจับมือจูงแขนเจ้าย่างอ้อมบ้าน
เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปต่อจ้า
สาบานต่อหน้าพระธาตุใหญ่ คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ
อันนี้แบบรัวๆนะ
สิฟ้าวไปบอกอีแม่ไปขายหน้าทุ่งใหญ่
นี่คือการน้ำของเรานะคะทุกคนค่ะ
ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผ่อีพ่อ
โอเคเสร็จแล้วประมาณสี่สิบห้าก็พอแล้วเนาะ ไปค่ะทุกคน
เนาะมาเป็นแฟนอายสันเนาะมาเป็นแฟนกันสันเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนอายท้อ หน้าทุ่งใหญ่อายบ่ให้เฮ็ดน้ำยา
ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมคะฝนมันไม่วิ่งนะ
หน้าทุ่งน้อยของเจ้าอายสิเฮ็ดซุมมือ
เออ
คงขาดใจ บ่ได้เจ้าเป็นแฟนชาตินี้บ่ได้เดินควงแขนลูกเฮาคงบ่ได้เกิ
ตาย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 เอาเคไม่ตายด้วยเฉย
ด ค่านามสกุลในบ่คิดนำจากบาท
เค
เงินบ่เว้าอยากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง อายยอมเสียเปรียบก็ได้
เพลงเพราะดีนะนี่ เอาเคหัวหนึ่งเป็นแตกเลย มีเศษนะจะมีเศษบนนี้นะเนี่ย เออหัวไปดิตายตาย
คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ สิฟ้าวไปบอกอีแม่ไปขายหน้าทุ่งใหญ่
โอ้ย
ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผพ่อ เนาะ เนาะมาเป็นแฟนอายสั่นเนาะมาเป็นแฟนกันสั่นเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนอายท้อ
โอ้ยคิดจ้า โอ้ยอ่ะนี่
หน้าทุ่งใหญ่อายบ่ให้เฮ็ดน้ำยา
ทีเดียวรวด
หน้าทุ่งน้อยของเจ้าไอ้สิเฮ็ดซุมือคงขาดใจกันบ่ได้เจ้าเป็นแฟนชาตินี้บ่ได้เดินควงแขนโลกเฮาคงบ่ได้เกิด
เอาวิเคหัวไม่เดียวตายเลย สไนไม่ดิ
นามสกุลนายบอกคิดน้ำจากปาก ฉันบ่เว้าอยากเอา
ขนาดขึ้นไปไอวอยแล้วก่อนนะอย่าเพิ่งตัว
แฟนตัว จังบ่มีไผเสียเปรี
เออน่ะเล่นใครไม่เล่นเนาะอย่ามาเล่นกับเราเนาะ
ยบเนาะลาเนาะ เนาะลาเนาะ
เออตายอยู่
ตอนจีบแรกแรกจะพยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายแค่จะเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป ก่อนจะเดินจากไปยังมีเรื่องราวซึ้งๆมันมีความทรงจำที่ทำให้เรานึกถึงว่ามีความสุขแค่ไหนได้อยู่กับคนคนหนึ่งจะหลับจะนอนได้ก็เพราะมีเธออยู่ตรงนี้นับตั้งแต่วันนี้ก็คงไม่มีวันนั้นวันที่มีความสุขก็ตอนนี้มาจากกันเมื่อเธอไม่รักกันแล้วเธอก็ควรจะบอกฉันปล่อยความรักของเราที่มีแค่ความรักแรกก็พยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายเห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป
ไม่โดนอีก อืม กระโดดนะ
ถึงแม้จะเศร้าเสียใจแต่ตัวเธอเองยังมีพรุ่งนี้แต่มันจะผ่านไปเป็นบทเรียนในชีวิตปล่อยความทุกข์ลอยไปให้ไกลลอสแอนเจลิสอย่าไปคิดจดจำจนให้สมองพังพิษแต่ว่าฉันเดินกับเธอที่ดีความจริงก็หายไปฉันไม่โทษเธอและที่ผ่านมาฉันก็ไม่โทษใครเมื่อเธอเลิกแล้วเมื่อฉันเลิกแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรที่ฉันต้องโศกเพราะสวรรค์ลงโทษมาไม่ถึงแรกแรกก็พยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้พบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายเห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป
แตก แต่พอได้ มีเวลา แต่แล้วไงที่รัก จะปิดโค้งจะเปิดโค้งทำไมล่ะ เออ
ตอน แรกแรกจะพยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเวลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหม
อืม อย่าเพิ่งมานะเว้ยมึงอย่าเพิ่งมานะเว้ยมึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งหนีกัน ตายแน่
เพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไปแรกแรกเธอพยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงาน
ใครแม่งลานวะ
ทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเวลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไร
โอ้
เมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหม
เป็นเดียวแตกเลย
เพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป
เดินจากไป เอิ่ม
ไหนเธอลองมาเป็นแฟนฉันจะไม่กล้าทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใครจะทน you know ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ
อ้าว
อยากให้เธอไว้ใจในรัสโย
อ้าวนู่นมันลุยนั่นสอยตูดไปแล้ว
ฉันจะไม่กล้าทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใคร just want you know ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ อยากให้เธอไว้ใจในรัสโยอยากให้เธอไว้ใจในรัสโยเมื่อก่อนก็เคยผิดพลั้งไม่อยากจะทำไม่อยากจะโชว์ลูกผู้ชายคนนี้ไม่ได้ที่นี้ไม่ได้
มันไม่กระโดดยิงล่ะ เออเม็ดเดียวไม่ทันได้มองเลยยิงกูเร็วแล้วก็
ไม่เคยจะสนถ้าแต่ไม่คิดจะทักไม่คิดจะโทรอาจจะมีผิดพลาดไปบางสิ่งที่ใจมันล่อมา มันไม่ช้าไปโปรดให้อภัยมันล่อตาเรื่องรักที่ครั้งก็ไม่ชอบคือก่อนจนพอมาไม่อยากจะมีอะไรก็
เสียงเมย์กับเสียงเราใครมันดังกว่ากันวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะเขาลงหน้าจอไว้
แต่กลัวหลุดทางต้องพอตาไปพ่อรู้
อาจจะดังเสมอ
ผมในใจไม่ว่ายังไงก็ไม่อยากเห็นหน้าฉันนะรู้ดีว่าเธอมีคนใหม่แต่ยังเต้าไต่แม้โดนบล็อกห้าครั้งยอมเธอฉันยอมทุกอย่างแม้ว่าทิศทางจะฉายเป็นภาพซ้ำจะขอเป็นแฟนอีกทีและในครั้งนี้จะไม่มีผิดพลาดอยากได้อะไรฉันพร้อมจะจัดไม่สนใจอยากเลือกเธอเพียงคนเดียวชีวิตนี้ให้เธอกำกับให้เธอบัญญัติบังคับอยู่คนเดียวผมพร้อมจะเข้าสมัครให้เธอยอมรับสายใยที่กลมเกลียวคิดถึงยังไม่ปาลิฉัดและยังยืนหยัดคิดถึงอยู่คนเดียว
ไป
ไหนเธอลองมาเป็นแฟนฉันจะไม่ทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใครจะทน you know
โอ้โหเม็ดเดียวแตกเลยทำไมกูไม่ยิงแต่เธอ
ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ
กูไม่ยิงตั้งแต่ตอนแรกนะเธอ
อยากให้เธอไว้ใจในรักที่โย ฉันจะไม่กล้าทำให้เธอโมโห
โอ้โห
ฉันจะไม่มีใคร just want you know ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ
โอ้ ย เดี๋ยวขออีกคิวหนึ่งขออีกคิวหนึ่งไปได้หมดก็ไปเลยดีกว่า
อยากให้เธอไว้ใจในรักโย คุยกันแค่เวลาจะเช้ายันตีสองคุยกันธรรมดาก็เราเป็นพี่น้องไปเดินไปเที่ยวด้วยกันก็ยังเป็นพี่น้อง
แล้วขออีกคิวหนึ่งนะฮะ
ว่าก็ยังเป็นพี่
โอ้โหวันนี้ไม่ได้สักคิวโอ้โหขออีกคิวเลย
ฐานะโทษที่ทำหน้าที่แค่กันมา
เอออีกคิวหนึ่ง
ที่ไม่กล้าคิดพูดจันทราจะบอกรักเธอยังไงกันดีก่อนเธอจะไม่ทันตา
ไม่ใช่ควายหรอลูก
ใช้เวทมนต์ทางเล่นของแบบไม่ต้องใช้กี่คาถาแค่ตัวเธอเขาติดกับดักจะได้รู้จักมากกว่าสถานะหรืออาจจะเป็นเพียงโชคชะตาบวกกับเวลาที่คุยยังสั้นคุยไปแม่งก็ไร้ประโยชน์ยังไงก็โสดอยู่วันยันค่ำอยากจีบอยากรู้ข้อมูลแต่เธอก็ปกปิดจะเทวดาจะเทพที่ไหนยังไงก็หมดสิทธิ์แต่เธอทั้งสวยทั้งขาวพี่พร้อมจะพลีกายแต่ยังเรียกตัวมากนักพี่ขอหยุดพักโสดต่อแต่อีควาย
โอเคนั้นเราไปเนาะสิบหกคิวก็โอเคแล้วนะ ไปหมดทั่วไปกันทุกคน เป็น อะไร กันอย่าลืม ไปแรงไม่ได้เนาะ แต่เราต้องไปเก็บเวลนะฮะ เวลสี่นะคะโอ้โหยังก่อย
ไหนเธอลองมาเป็นแฟนฉันจะไม่กล้าทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใครสักคนอยู่โน ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ อยากให้เธอไว้ใจในรัก ฉันจะไม่กล้าทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใครสักคน you know
Carried away when they waving that flag, I take it to the max and go round after round, round up the pound.
ฉันจะไม่ ไล่ใจให้เธอต้อง รอ อยากให้เธอไว้ใจในรัก
Soon as I get done with that, light another match. Set ablaze in a maze full of competitors. My instincts are in sync, my only weapon, bruh. And I ain't backing down, I ain't giving up. They wanna tear it down, I'ma build it up.
ใคร ขึ้นใครขึ้นป้ายมั้ง วะ
Up in the clouds is where I wanna land. Survival of the fittest, I ain't running, man.
มันจะเต็ม ไวอย่างเงี้ย
That's the sound of the victory. After it's all done, you'll remember me.
To the max, to the max, to the max, to the max.
I'ma take it to the max, I'ma take it to you.
ฉันจะไม่ กล้าทำให้เธอโมโห
To the front, to the back, to the
Nah,
ฉันจะไม่มีใคร
front, to the back.
I'ma take it to the max, I'ma take it to you.
ฉันจะ ไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ
To the max, to the max, to the max, to the max.
What?
อยากให้เธอ
I'ma take it to the max, I'ma take it to you.
ไว้ใจในรัก ที่
To the front.
ฉันจะไม่กล้าทำให้เธอโม
โอ้ยเพลงหายเพลงหายเพลงเพิ่งปิด
โหฉันจะไม่มีใครสักคน you know
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ อยากให้เธอไว้ใจในรักที่โย คนที่เธอแต่ยามเขา เห็น ตรงไป ถึงตัวฉันจะเป็นของเก่าอยากเห็นคนใหม่ถึงวันนี้ตัวเธอไม่
ตรงไหนดีวะ
ของเรา
ตรงพีแล้วกันเนาะ
แค่อยากจะเห็นเธอมา ลองมาทักทายไหม
จริง อันนี้ยิงได้กี่กี่คิวอะเนาะเออนี่ยิงได้กี่คิว
บางทีไม่เคยเข้าใจเป็นอะไรอยู่ดีๆเงียบไป คล้ายว่าเธอจะงอนต้องการอะไรน่าจะบอกฉันคิดไปเองตลอดเลยงั้นช่วยจำไว้หน่อยและกันคนดี
อือหือ จะไปไหน
ฟังฉันทีเธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี
ในตอนนี
ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแลเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที
โอเค เราไม่เจอคนหรอก เฮ้ย จะรีบไปไหนล่ะเฮ้ยไม่ให้กูยิงก่อนสิเฮ้ย
จะได้หายงอน
อันนี้ก่อนไอ้น้อง
ทำตัวแบบนี้อะไรกัน
เออ
ไหนเลขบัญชีจะได้โอนตังนิดหน่อยให้เธอไว้คลายเหงาไม่อยากให้เธอต้องอายเขา
รู้จะใครเป็นสน้อยแล้ว
โทษทีที่ไม่ค่อยหวานเหมือนคู่ใคร แต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ยังต้องการเป็นคู่ใจโอ้โอ้ โอ้จริงๆแล้วฉันเองที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้รักกันภาษาอะไรแค่เวลายังไม่มี
พี่เขาบอกว่าเดือดไม่เห็นเดือดเลยวะ
ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเหงาใจ
ไม่มาโผล่สักคนเลยเหรอฮะ
เธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมด
ฉันในตอนนี้ โผล่หน่อยสิแล้ ว
แล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอน
โผล่หน่อยโผล่สักสองสามคนก็ได้นะฮะ
ดูแลเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที
เอานี่ไง
จะได้หายงอน
อ้าวหนีทำไมอ่ะ หนีทำไมอ่ะมาวัดกันหน่อยสิเฮ้ย
ทำไมมันง้อเธอเลย ถ้าเธอไม่สำคัญกับหัวใจ
เขาบอกแล้วว่าอย่าหนีเช้า
สิ่งที่เธอคิดใช่จริงเสมอไป งั้นช่วยฟังอะไรหน่อยแล้วกันเธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้
อือหือ รักในตอนนี้
ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอน
เฮ้ยนี่อย่าเพิ่งส่งสิเฮ้ย
ดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที จะได้หายงอน จะได้หายงอน ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอน
มันมีคนอยู่แถวนี้ไหมวะ
ดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้องจับสักที จะได้หา
ไม่
ยงอน
งอน เพลงอะไรต่อละจ๊ะ เพลงอะไรวะ เอาเพลงอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
น่ารักตอนเมา
ว่าเธอน่ารักเบาเบา
แต่ไม่ตกหลุมรักคนเมา
หลงรักคน เมา ไม่เอาหรอก
ฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอา
ว่าเธอน่ารักจะตายเด็ก ใช่มากมาย หาคนต่อค่ะ
หรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาถ้ารักเบาเบา
ว่าเธอน่ารักจะ
แต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายแค่ลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน
ร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมาย
ในค่ำคืนที่เว
เไป
วา แอลกอฮอล์เพียงเธอไปช้าช้า
ฉัน
ใจเธอกำลังเรียกหา
หาอะไรหรอ
ให้ฉันเข้าไปไขว่
หาคนไงเออ
คว้า อยู่ๆเธอก็มาหาเองมาด้วยท่าเต้นที่ร้อนแรงเธออาจจะชอบคนร้องเพลง
ก็หาคนต่อนะฮะ หายไปไหนกันหมดวะเฮ้ย
เธออาจอยากได้ฉันเป็นแฟนหรือเพียงต้องการวันไหน
แต่จบเกมนี้ก็ปิดคลิปเลยละกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้ว
ว่าเธอน่ารักตอนเมา
น่ารักตอนเมาไว้เธอ
เธอ
รักเบา
รักเบาเบา
<laughs> คนเมาไม่เอาหรอก
ฉันรู้ว่าเธอน่ารัก
ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมาย
ผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอา
อยู่ไหนวะ เฮ้ย ออกมาโผล่หน่อยได้ไหมอ่ะ อย่าให้ต้องหานะฮะ ขี้เกียจหานะฮะ นั่นไงพูดไปทางคำว่าเจอเลย
ฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายแค่ลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน
ยังไม่ตายเลยเฮ้ย
ยังไงก็ตาม
เออ ตายสักทีจะให้ยิงเปลืองกระสุนทำไมล่ะสู
ฉันจะไปไม่บอกแค่คนที่เจอระหว่างทางไม่ได้สำคัญไม่
เพลงก็เพราะเหมือนกันนะนี่
แค่ตลอดกา
ศพอยู่ไหนวะ
ล
เรายิงเรายิงมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วศพมันหายไปไหนล่ะ
ใครต่อใครก็
มันนี่เหรอ
เธอจะให้
แป๊บแป๊บแป๊บเสียงมันจากบน
ก็เธอมันร้ายกันไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ โอ้โอ้
ได้ไปอีกหนึ่งหัวสิน้องๆ เธอน่ารักตอนเมาวัด รักเบาเบา ความรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตาย ผู้ชายมากมายอยู่ไหนวะ ไม่อยู่บนไม่อยู่บน เฮ้ยไอ้นี่ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งส่งมาจ้ะ ไม่ได้ไปดูหรอกจ้ะ เนาะ นี่ไหนวะ นี่ไง หันหัวแล้วโผล่ๆกันอะ มาตั้งนี่เหรอจ้ะน้องสาวน้องสาวน้องชายวะ นั่นแหละตัวผู้หญิงผู้ชายวะทุกคน อืมมันตายนะ ก็เลยประมาณ ก็ ไม่เก็บสดก่อนไหมยิงก่อนดิเฮ้ย
ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด
คิด เฮ้ยไปชีวิต
ปล่อยชีวิต ไปตามแต่โชคชะตา
ตา
ปล่อยความหลัง
รัง
ฝังใจ ให้มันด้านชา ปล่อยน้ำตาให้มันหลั่งริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลล่วงไปจนสุดสาย
ใครไม่ยิงวะ
ปล่อยใบไม้ทิ้งใบร่วงลงพื้นดิน
เออแม่งรักคนหัวจบค่ะ
ปล่อยให้นกหลงทางได้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ได้ยินในใจ
อีกประมาณ ยี่สิบเจ็ดคนนะฮะ
ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี
ไม่เจอ
ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอ
มันจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ยเออนั่นสองตัวป่าวะยึดแค่สองตัวเลย
เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
อีนี่แม่งคนตีนะเฮ้ยไม่ไม่ได้มีอะไรหนาวะ
ของฉันให้เป็นแค่ความฝัน
อีกตัว
ปล่อยดวงจันทร์
มันต้องมีเหรอสองสามสอง
ให้ตามตะวันให้เธอ
ใครแม่งยิงวะ
ปล่อยความรักให้
นี่มันมีตรงนี้อ่ะ
แค่คำ
มันก็หาไปไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
ปล่อยฉันให้ละเมอเดียวดาย
มันจะวิ่งไป <laughs> ไม่ตลกนะเฮ้ยอย่าวิ่งนะ นี่ค่ะทุกคน อ๋อเมื่อกี้ฝ้ายเห็นมันวิ่งแถวๆนี้นะนะ น่ะมันวิ่งไปข้างล่างแป๊บเดียว มันมียิงมาจากข้างบนป่ะ มันวิ่งมาสองอะ หาดูมันอยู่ทางไหนวะ
ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี
ไม่เสีย
ปล่อยให้เธอได้มี
เธอได้ดี
ชี
เหมือนเมื่อกี้
วิตใหม่
เมื่อกี้เห็นมันอยู่ด้านล่างอะทุกคนเนาะ
ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ
นั่นไง
ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
นั่นอีกตัวอีกตัว
ปล่อยความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน
ไม่สินะจะได้จบเกมมาเร็วเนาะอืม
ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวั
เอ้ยมันจะวิ่งไปไหนนักหนาล่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็เหลือสุด <laughs> หาเก็บของกันไหมเอ้ยกระสุนเจ็ดแล้วยิงที่ นี่ก็เดี๋ยววะ ปืนไหนเหมือนกันขอมีฝีมือดีก็พอ นะฮะ แต่เราฝีมือเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไก่นิดนึง เออปืนนี้ก็ มันมีกระสุน เอ ไอ อ่ะมีไหม เออเก็บมาโอเคดีจ้า อันนี้เอิมจะสรุปจะเล่น ก็จะเล่น เอ็ม โฟร์ นะฮะ เหลือประมาณสิบเก้าคน หัวเลยหัวแป๊บเดียวแตกอะ ไม่ต้องรออะไรมากมายนะฮะ เพลงมาสิจ้าเพลง เออ เพลงมาแต่คนไม่มาว่ะ นั่นไง ไปบอกเธอได้ไหม ไปเดี๋ยว อย่าเพิ่งร้องเพลง ยิงมาให้ได้ก่อน วิ่งหนีเฮ้ยจุกเหรอจุกเหรอ ชอบจุกเหรอเฮ้ย เออยิงถังน้ำมันนะ เออแตกเลยนะให้ยิงอ่ะอยู่ไหนวะ เหลือประมาณสิบเจ็ดคน สิบเจ็ดคนมายืนเรียงกันตรงนี้ไหมยิงรู้หัวเลย นั่นไง วิ่งอยู่แถวๆตรงนั้นอะ เฮ้ยอันนี้ก็อย่าเพิ่งส่งแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ไหนวะ เสียง เสียง โอ้โหปะทะกันใหญ่นะจ๊ะ เราให้เขาปะทะกันไปก่อนแล้วค่อยเข้าไปสวน อุ้ยเมื่อกี้เจ็บนะมันมันจะฝั่งไหนวะเฮ้ย อย่าเออนะอย่ายืนเออนะอยู่ก่อน เดี๋ยว
ชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้น
บอกเธอได้ไหม มันคิดแทบไม่ไหว หากเลย คนมันอยากเจอ ก็ฝากดาวบนฟ้า ได้ไหม แทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ให้คนอยากเจอ ตอนนี้ไม่อยากเจอใครอะอยากเจอคนมากกว่านะไม่อยู่ไหนกันหมดวะ ก็รอมันโผล่มานะฮะทุกคนเนาะ อ่ำอ่ำ เอ่อ
อยากให้เธอนั้นทับหน้าเธอคิดถึงกันบ้างไหม
อยู่ไหนแล้วจะสู่จ้าเอามาโผล่จ้าประมาณสี่ห้าตัวก็ได้นะ
เธอมาทำผมเจ็บจนไม่อยากจะรักใครเธอได้ยินบ้างไหมที่ผมพูดว่ารักไปเธอเสียใจมันใช่ไหมแต่ว่ายังดู
มันอยู่ไหนหมดวะทุกคน
เธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็นปูปลาแต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนเธอโดดโรงเรียน
สามทุ่มห้าแล้ว
ตอนนี้มันคิดถึงจึงเก็บรูปไปบูชา
อยู่ไหนวะเฮ้ย
ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้
โผล่มาได้ไหมไม่ต้องแอบนะฮะ
แม้ว่าจะไม่มีกี่ครั้งยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์
ต้องวนหาอย่างเงี้ยเนาะ
ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่องยากอยากตื่นขึ้นมาและ
เก็บคุยยังไง
แขนในใจก็ยัง
เมื่อกี้ใช่ปะวะ
ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงศพผม
ใช่ปะวะทุกคนเมื่อกี้วิ่งสวนแล้วปะวะ เออใช่ นี่
ฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
จบค่ะหัวเน้นๆไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะคะ
คนมันอยากเจอ I miss you
เกิดไฟ
ดาวบนฟ้า
ไปบอกเธอได้ไหม
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย
แล้วคนมันเจอคน
I miss you girl
นี่ อยู่ไหนวะทุกคนอยู่วะ เสียงมันยิงมาจาก มันฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้นะ ไม่ใช่วะฝั่งไหนวะ เฮ้ยอยู่ฝั่งไหนล่ะเฮ้ยคุณอยู่ฝั่งไหนฮะ คน
ต้องมองเธอมีน้ำตา ไม่เป็นไรอย่าไปจำวัน
อืม
ส่งใจมาอยู่ไม่ไกลตรงนี้ยังมีใคร
เหลือเจ็ดคิวแล้วนะฮะ มารวมตัวกันหน่อยนะฮะ จะได้ปิดคลิปแล้วนะฮะ อ่าฮะ ขึ้นมากันหน่อยนะจ๊ะหกเจ็ดคิวจ้าเจ็ดคิว
ไม่ต้องกลัวอะไร เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็น
วง วงมาแล้วอ่ะวงอันนี้วงสุดท้ายวงสุดท้ายมันอยู่ที่พีกนะฮะ วันนี้เราต้องมูย่านะคะเราไม่แพ้นะฮะอันนี้นะ โอ้โห ไปก่อนเดี๋ยวตายวงก่อน ไปไปไปค่ะดูตายวง โอเคปั๊มเลือดก่อน อย่าเพิ่งรังแกผู้หญิงสิเฮ้ย
ผ่านไป
ปั๊มยาก่อนนะฮะ ตอนนี้คือเสียงปืนยิงกัน เอ้ยเคมา ที่รัก อ๋อ หยุดนานนะคะ หยุดแล้วนะคะส่งน้าเลยเนี่ย อือฮึ ที่หนึ่งนะ โอ้ยยิบสามคิวก็เบาๆนะคะ อันนี้ก็พี่เสียงสวยนะจะ stream นะคะ เราก็พร้อมไปดูแล้วนะคะ อือหือ ก็ปิดคลิปก่อนละกัน ก็ขอปิดคลิปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบไฟนะคนค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนจ้า
กรอกข้อมูลหน่วยวัคซีนเอาใช้ได้